ของสวีเดนก็คล้ายๆกันเนี่ย ดอกไอ้เนี่ย ที่ดิฉันไปเก็บนั่นแหละ ดอกแคนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะรับประทานนะคะแต่เพจดิฉัน ทานผักค่ะกินผัก มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเนี่ย ทรมานมาก ผัวทำงานคนเดียว มันบอกพอค้าใส่ใจเงินจะเกียดซื้อผักก็โอ้ย เงินจะเกียดซื้อผักก็ไม่มี บอกตัวเองมึงถ้ากูทำงานได้กูสิเอาเงินไปซื้อแต่ผักกิน ดิฉันเฮ็ดงาน ทำงานล้างจานได้เงินเดือนละหมื่นกว่าคนดิฉันเอามาซื้อผักตัวเองกิน เดี๋ยวปุ๋ยเคมีก่อน อันนี้หมูอบนะคะมันสุก ประมาณ6 เดือนถึงปีบางยี่ห้อ2 ปี ไม่ได้ดิบเด้อ โอ้ย ฝรั่งเขาก็จะกินกับขนมปังยามมื้อเช้าอะไรก็ได้แต่อันนี้เขาซื้อมาเป็นแพ็คกินแบบนี้เลย มันไม่ได้เป็นดิบ หมูดิบๆแบบนั้นเด้คือเขาอบในเครื่องอบของเขาแล้วเป็น ละนาน อยู่เมืองไทยถ้ามีก็อยู่ร้านห้างที่มันเป็นร้านฝรั่ง รสชาติไม่คาวค่ะเค็มๆอร่อยหอม โอ้ โอ้ยเค็มคักอีกปูมึง อยากกลับบ้านไปกินอีกปูดองบ้านเขา ส้มตำน้องหนูนาไม่อยู่น้องหนูนาไปห่างกับเพื่อนเจ้าค่ะโอ้ยลูกสาวดิฉันไม่ค่อยทำคลิปช่วยดอกตอนนี้นางติดเพื่อน ไปแล้วนะคะ
บ่ได้เป็นลูกไผ ก็บ่เป็นหยังดอกนา ถือว่าบุญสร้างมา บ่แม่นคู่กันน้อเฮา ยอมรับว่าพ่ายเมื่อลูกชายแม่เลือกเขา หนูขอเป็นแค่ลูกสาวเท่านี้ก็เอาน้อยาน้อยา